ตกงานไม่มีคนจ้าง1 ปีเต็ม คุณนกสินใจยอมรับสภาพไร้งานแสดงบั้นปลายเตรียมย้ายอยู่เชียงราย หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนกสินใจนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการ เจ้าตัวออกมาเผยว่าไม่มีงานแสดง1 ปีเต็มพร้อมเผยยังชอบงานแสดงมากกว่าเป็นผู้จัดละคร โดยนกสินใจเล่าถึงช่วงที่ต้องอยู่บ้านเป็นเวลานานๆ ไม่ได้ออกไปไหนเลยว่าแรกๆเปรียบเหมือนถูกใครบังคับให้ไปอดยา หลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับตัวได้เพราะเข้าใจสถานการณ์และพร้อมรับมือได้เป็นอย่างดี ได้ใช้เวลาในการจัดบ้านและเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างเต็มที่ ได้คิดทบทวนเรื่องต่างๆ ถือเป็นความโชคดีที่ได้อยู่บ้าน พูดถึงสิ่งที่เกิดตามมาหลังจากเก็บตัวนานในทำนองว่า ไม่เคยคาดคิดว่าอาชีพนักแสดงจะตกงานได้ อย่างนี้ที่ตัวเธอเองและเพื่อนนักแสดงทุกคนต่างว่างงานเพราะกักตัวอยู่บ้าน นกกล่าวว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่เคยเชื่อว่าอาชีพนักแสดง จะตกงานปรากฏว่าตกสนิทเลยและต้องปรับตัวเรียนรู้ และเข้าใจโลกที่เปลี่ยนไป หากต่อไปอาจมียารักษาและการใช้ชีวิตหรือชื่อเสียงต่างๆ จะไม่เหมือนเดิม นกสินใจยังเล่าถึงชีวิตช่วงที่ผ่านมาอีกว่าว่างครบ1 ปีพอดีหยุดไปตั้งแต่1 เมษายน 64 ไม่มีละครเลย จากสถานการณ์ต่างๆ ก็หยุดเลยไม่มีงานใหม่ไม่มีงานแสดงจังหวะช่วงนี้ด้วย จึงคิดว่าดีเหมือนกันเพราะตนต้องเป็นผู้จัดทำเบื้องหลังอยู่แล้วเลยคิดว่าจะกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ถามว่าติดใจงานผู้จัดไหม ต้องดูก่อน ถ้ามีงานแสดงก็ชอบแสดงมากกว่า ไม่เคยคิดว่าอาชีพนักแสดงจะตกงาน เพราะเราต้องกักตัวอยู่บ้านแรกๆรู้สึกไม่ชินกับการอยู่นิ่งๆ แต่ก็เริ่มปรับตัวและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน